คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางเนาะค่ะจากปู่นางฟ้านะคะ หรือว่าปู่ วัดป่าเนินหินแดงเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นนิมิตฝัน เป็นนางฟ้ามาบอกตัวเลขนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะกับ เข่าตะเลขวิ่งของปู่นะคะ เมื่อนี้ค่ะแอดก็จะมาตามต่อนะคะ พอปกติเนาะค่ะ ปู่นางฟ้านี่เนาะค่ะเพิ่นก็จะนิมิตฝันต่องวดเลยนะคะเมื่อนี้แอดก็จะ โทรนะคะโทร ตามตัวเลขเนาะค่ะกะยังไม่รู้ว่า ปู่จะได้ต่องวดไปเดี๋ยว มาฟังนำกันนะคะท่านผู้ชมว่า ปู่เพิ่นจะนิมิตฝัน ไปนะคะ และปู่เพิ่นจะมีเลขวิ่ง มาเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่ 16 กันยายนไปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนจะไป ฟังนะคะ ฟัง ความฝันปู่เนาะค่ะแอดก็จะให้เบิ่งสถิติเก่านะ นี่นะคะ เขาเลขวิ่งเนาะค่ะของปู่นะคะ ปู่ให้วิ่ง4วิ่ง5แล้วก็ล่องวิ่ง8วิ่ง7เนาะค่ะ นี่ก็ถือว่าเขา3โตนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะโทรหาปู่นะคะมาฟังนำกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะปู่กับ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
อ่า
กะเข้าเลขวิ่งเต็มๆเลยนะคะ ปู่ขัน3 โต
เลขวิ่งเนาะ
ค่ะ
แค่แปลกเลขมันส่งเธอแต้มขึ้นแค่แต้มนะ เมื่อก่อนที่น่ะ42มันก็ออกลดมาแต้มหนึงเป็น23 งวดนี้มันขึ้นแต้มหนึงเป็น57
ค่ะ
47 57เนาะ
ค่ะ
เออ
งว
คือว่า
ดวันที่16กันยายนปู่นิมิตฝันไปค่ะ
ฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่
โอ้เพราะว่าที่โทษตาม ตัวเลขแนวทางจากปู่เนาะค่ะปกติปู่ก็จะ เลขออกปุ๊บก็จะนิมิตฝันต่องวดเลยเนาะค่ะ
แม่ ฝันต้องว่าเลยเพราะว่านั่น <laughs> พุ่มเป็นสิมาหาพุ่มว่ามาหา บอกว่า
ค่ะ
ขอเขานะทำวัดอะไรกันก็
ค่ะ
โอ้ให้คือ เป็นไงเนาะน้ำส้มก็ไม่กินน้ำมะพร้าวไม่กินเด้อเร็วจม <laughs> ขึ้น
เจ้าค่ะ
จมหลายความอยู่ เรียกว่าเขาบ่นั่นมา คือแก่แต้ม
แต่ว่า
วันนี้
ถ้า
พอฝัน
ค่ะ ถ้าเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงก็อาจจะถูกเนาะค่ะ ปู
แม่นแม่น
แต่ว่าที่บ่พลาดที่ แอดไปตามมาตลอดตั้งแต่อยู่วัดป่าเนินหินแดงก็คือเลขวิ่งนี่จะบ่พลาดเนาะค่ะ
เลขวิ่งบ่ผ่านตั้งแต่เข้าสูงวดเลขวิ่ง
ค่ะ
สูงวด เลขวิ่งบ่เคยผ่านตั้งแต่
เจ้าค่ะ
แต่อันเวลาจับคู่มันจับบ่ถือก
กะ ให้เพิ่น พิจารณาเอาก็ได้ค่ะเลขวิ่ง เพื่อเพิ่นจะมีตัวเลขมาจับใส่กับตัวเลขวิ่งที่ปูให้ไปเป็นแนวทางนะคะ
แม่น แม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ดอกเนาะคันเราจำบ่ค่อยถือก
เจ้าค่ะ ค่ะ แต่เพราะว่าเลขปูบ่ได้จับคู่ให้ปูเป็นเลขฝันเนาะค่ะ ที่ให้เป็นตัวเลขปูให้เป็นเลข
เลขฝัน เป็นเลขฝันอันนี้ว่าเลขคำนวณ
ค่ะ ส่วน
เป็นเลขฝัน
ค่ะ ส่วนเลขคำนวณปูจะให้เป็นแต่เลขวิ่งมาปูจะบ่จับคู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
แต่ที่ปูให้เป็นตัวเลขมาให้เป็นแนวทางตัวเลขมาเลยน่ะ
แม่น
จะเป็นเลขนิมิตฝันเนาะเจ้าค่ะ
แม่นแม่น
ที่ ค่ะ เดี๋ยวก็ให้ FC เพิ่นนั่นเข้าใจเนาะค่ะ
มันก็ อ่า
ตัวเลขวิ่งจะเป็นเลขคำนวณ
อ่า
แต่ว่าปูจะบ่จับคู่ให้นะคะ แต่ที่ปูเพิ่นจับคู่เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขมาให้เลยนะเป็นเลขนิมิตฝันของปูนะคะ แม่นบ่ค่ะปู
แม่น
เจ้าค่ะ เพราะว่าก็จะอธิบายให้ FC เพิ่นเข้าใจนำเนาะเจ้าค่ะเพิ่นบัดสิว่าจับปูจับคู่ให้บ่ถูกคือ
แม่น <laughs>
ปูนี่บ่ได้จับคู่ให้นะคะ ปูมีแต่เลขคำนวณปูมีแต่ให้เป็นเลขวิ่งมาเนาะเจ้าค่ะ
แม่น แม่น
ที่ให้เป็นตัวเลขมาน่ะเป็นเลขนิมิตฝัน
ให้เป็นความฝัน
เจ้าค่ะ ปูเล่านิมิตฝันให้ฟังได้บ่ค่ะ เมื่อคืนปูนิมิตฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
เออ ฝันนะ ฝันว่านั่นสิแหมฝันว่าได้ไปคือไปธุดงค์นี่ล่ะไปธุดงค์ไปในป่าก็มีโยมไปนำผู้หนึ่ง ไปพ่ไปฮอดกลางป่า บัดนี้มี โยมเอาดอกบัวมาถวายดอกใหญ่ใหญ่ดอกบัวน่ะ
เจ้าค่ะ
ดอกบัวมาถวาย เล่นเว้ากับเพิ่นเว้ากัน เป็นผู้ชายดอกโยมผู้ชาย มันไม่ตีความหมายดอกบัวเอาก็เลยว่าเอา ตีว่าเป็นหนอ มาเปื้อสนอกไอ้ตีว่าไอ้ดอกบัวดอกเดียวสนอก
ค่ะ ค่ะ
เพิ่น เว้าแม่ผู้ชายเพิ่นก็เลยเว้าขึ้น
เจ้าค่ะ
861 761พะนะคือว่าจั่งซั่น
อ๋อ ตอนแรกในนิมิตฝันของปู่นี่ไป คล้ายๆว่าไปธุดงค์กับผู้ชายคนหนึ่งแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นไปธุดงค์
และเพิ่นก็เล่นให้ปู่นี่แปลปริศนาดอกบัวดอกหนึ่ง
ไปเอาดอกบัวมาถวายล่ะดอกเจ้าดอกบักใหญ่เลย
เจ้าค่ะ
อ่า
ปูก็เลย
มันที่
ค่ะ
เขาทำนองที่เห็นไหมคืองวดตั้ง725ที่เขาเอาเข็มขัดมาให้นะไม่เบิ่งกันนะ
เจ้าค่ะ
เขาบอกให้752กันนะ ขึ้นทำนองเดียวกันเลยล่ะนี่
ค่ะ ปูก็เลยบอกว่าแปลว่าเป็นดอกติค่ะ
เป็นดอกเปลือกเลยวางสิ
เจ้าค่ะ เพิ่นก็เลยบอกเป็นตัวเลขมาเนาะค่ะ
ไม่บอกมันตัวเลขว่า861 761ว่าซั่น บอกสองพ่วงนี่ละ
เจ้าค่ะ นิมิตฝันปูได้
อันนี้ตอน
ตัวไหนก็ค่ะ861
861
861กับ761บ่เจ้าค่ะ
แม่น761เหรอ
อันนี้เป็นเลขนิมิตฝันเนาะเจ้าค่ะ
อะไรนี่ฝัน
เพิ่นก็บอกซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะปู
บอกซ้ำนี่บอกซ้ำนี่ก็พอแต่ก็นั่งคิดอยู่พอดีคือผู้เมียขึ้นมา ตี 2กับตี 3มาเลย มันนั่งอยู่โดนเจ็บมันทำวัดต่อเลย
อ๋อเจ้าค่ะ กะสองตัวนี่ก็ให้เพิ่นจับตัดในสามตัวก็ได้เนาะค่ะ เพื่อจะ
แม่น
ก็บ่แน่น่ะ
แต่ว่าเรียกว่าจะขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
ขึ้น
งวดก่อนเนาะ142มันก็ออก23เนาะงวดว่าหัน47ก็ออก5
เจ้า
75เนาะ
ค่ะ ถ้าขึ้นถ้าลงปูจะขึ้นแบบไหนค่ะ
นะยังเห็นไหมยังไง16แล้วก็60 62แล้วก็86นี่นะ
อ๋อ86ก็มีอยู่นี่นี่ค่ะ ปูขันจับตัดมาก็เป็น86เพราะว่า 861
ก็ยังว่าอะไรยังไง มันก็มีที่86เนาะ
เจ้าค่ะ
ที่ลาเลขเนี้ยล่ะจะขึ้นเนี่ย60 62สินะขึ้นตัวนี้สินะ
เจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าตัดมันก็สิได้886เนาะเจ้าค่ะ
แม่น
86 81 1แล้วก็61อีกชุดหนึ่งก็สิได้76
71บ่
71ค่ะ ก็เป็นเลข บ่หลายคู่เดิค่ะ ปูเพราะว่า61มันก็ซ้ำกันอยู่แล้วเนาะค่ะ ตรงกัน
นะอยากให้เพิ่มมัน06ก็เป็น62ไงเห็นไหมเท่านั้นละเพิ่มสองตัวนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ ปูลดแต้มก็คือ61เป็น60คันเพิ่มก็คือ61เป็น62เนาะเจ้าค่ะ
แมน แมนเท่านั้นละ ก็มันนั่น
อ๋อ
นอกนั้นว่าอย่างนั้นน้อง
ค่ะก็ให้ FC เพิ่นพิจารณานำเพื่อเพิ่นฝันตรงกับเลขนิมิตฝันปูเนาะค่ะ
แมน
เพิ่ม 1ลด 1
เพราะว่ามันเคยขึ้นเคยลงแหมมันบ่ตรงบ่ค่อยตรงปานใดสองสามงวดมานี่
เจ้าค่ะ
มันขึ้นแต่แต้มลงแต่แต้มสินะ
เจ้าค่ะ
สำหรับเลขวิ่งนะเลขวิ่งวิ่ง 0กับ1
วิ่ง0กับ1
ตัวเด่นนะ0
วิ่ง0กับ1ตัวเด่นคือ0แม่นบ่ค่ะ
0
ขีดเส้นใต้0งวดนี้บ่มีร่องตัวร่องบ่ค่ะปู
เอาล่องไว้เอาเก้าเอา
ลอง
เก้าล่องไว้กับหก เก้ากับหกล่องไว้อะ เพราะว่ามันนั่น
9กับ6แต่ว่า <laughs> ให้ท่านผู้ชมสังเกตดีๆเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเลขปูให้วิ่ง4โตวเอามาจับมันเข้า3โตวเลยเนาะเจ้าค่ะปู
แมน
ตอนนี้ก็บ่แน่นะคะ016 019 961 960ประมาณนี้ก็ได้เนาะค่ะ
<laughs> วันนี้ไม่ว่าแน่เนาะของมันก็ว่าออกได้เหมือน
เจ้าค่ะปู
แต่ว่าฝันต้องวันแต่ว่ามั่นใจมันนะมั่นใจ86 861เนี่ยมั่นใจนะ
ปูมั่นใจ861เนาะค่ะ
เพราะว่ามันบอกตัวแรกไหมบอกตัวแรก
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นนิมิตฝันตองหวดของปูเนาะค่ะ
เป็นฝันต้อง
ค่ะ ใกล้ๆมือนะคะหรือว่าปูนิมิตฝันเพิ่มเติม แอดมินก็ จะขอโทษนะคะโทษโค้งสุดท้ายอีกใกล้ๆมือเนาะค่ะปู หรือว่าปูนิมิตฝันก็โทรมาบอกในเด้อค่ะปู
สาธุสาธุ
ค่ะ ขอบพระคุณ ปูนะคะที่โทรมาเล่านิมิตฝันนะคะแบ่งปันแนวทางให้ในงวดวันที่16กันยายนที่จะถึงนะคะ กราบนมัสการค่ะปู
เจริญพร
สาธุสาธุค่ะ
ขอให้โชคมันหมานเด้อ
สาธุสาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ปู่นางฟ้าเนาะค่ะแอดก็จะ เรียกปูว่าปู่นางฟ้านะคะเพราะว่าปูนิมิตฝันเป็นนางฟ้าเนาะค่ะที่ ผ่านๆมานะเป็นนางฟ้ามาบอกตัวเลขเนาะค่ะ ปูนิมิตฝันต่องวดนะคะได้861และ761นะคะแอดกะอนุญาตตัดออกมาแจกออกมาให้นะคะจาก เลข3ตัวเนาะค่ะก็จะได้86 81 61 76 71นะคะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมกะกลับเองนะคะเพราะว่าแอปไม่ได้กลับให้และปูก็บอกว่าปูสังเกตมาตัวเลขที่ปูให้ไปส่วนมากจะลดแต้มเพิ่มแต้มนะคะ ปูก็เลยว่ากันลดแต้มเพิ่มแต้มไว้น้ำแน่เนาะค่ะ ก็เลยเป็น60และ62นะคะเพราะว่าปูเพิ่มให้เพิ่มให้ลดตัวข้างหลังนะคะ และเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดนะคะ เลขวิ่งของปู่เข้าทุกงวดเลยนะคะ ปู่เพิ่นก็ให้วิ่งเด่นนะคะ 0 กับ 1 เนาะค่ะ แต่ว่าเน้นๆก็คือ 0 นะคะ รอง 9 กับ 6 ค่ะ เลขวิ่งนี่เป็นเลขสูตรคำนวณของปู่นะคะ ปู่เพิ่นบ่จับคู่ให้เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมมีตัวเลข ที่ว่าเป็นเลขหลักมานะคะก็ให้มาจับใส่เลขวิ่งของปู่ได้นะคะ ตัวที่ปู่เพิ่นให้เป็นตัวเลขมาเป็นเลขนิมิตฝันนะคะ นี่ค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาวากันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็เก็บไว้นะคะ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ